สวัสดีครับเพื่อนๆดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ อย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าจนให้จนแต่ผมคนเดียวก็พอ นะ วันนี้เสร็จสิ้น ภารกิจก็จะลงไป พองานแข่งขันกีฬาก็จะมีกีฬา แล้วก็ต้องมาอยู่ รอบๆบริเวณงานก่อนที่มีการแข่งขันสักสองวันสามวันนะเพื่อ ดูแลรักษาความปลอดภัย ทีนี้ก็จะทำอาหารนี่เป็นแกงพุงปลาครับ เนื่องจากปลาแพงก็กินข้างไปก่อน เข้าคอนเซ็ปต์ผักหนึ่งไร่ปลาหนึ่งตัวเนาะ ก็แข่งกีฬาเสร็จก็จะมีการทำอาหารกันกับ ชาวบ้านนะครับ สื่อสารกันโอเคครับผม นี่ก็เมนูครับนี่แกงน้ำเคยพุงปลานะครับหน่อไม้ก็ขึ้นลาเลยครับเก็บได้หลายวันแล้ว เนาะ ก็อร่อยเหมือนเดิมครับกับ ปลาทูแพงครับตัวหนึ่งตั้งสี่สิบบาทครับกินครึ่งตัวพอครับ เนื้อมันไป ให้แมวครับ แกงไว้ครับ แกงทิมเอง ใส่ไปไอ้นี่เลย ร้อย ไม่ร้อยเททิ้ง แห้งเกลือน้ำเคย ไม่ร้อยพื้อแล้ว หน่อไม้ก็ยังขึ้นล่าเลยแบกไล่วันเกิน ใส่ลูกเขือลงไป ผักเยอะๆครับจะได้มีพลัง ผักไม่แพงหาได้ง่าย เนี่ย อย่าข้นนะครับอย่าข้นปิดฝา ก็อีกไม่กี่วันผมก็จะ ลาพักกลับบ้านนะครับก็จะจองเครื่องบินไม่รู้จองเครื่องบินหลวงได้ไหมถ้าจองไม่ได้ก็ ไม่นั่งรถไฟก็ ออกเบี้ยเครื่องบินเองครับ พันสี่พันห้าอยู่ คิดพ่อคิดถึงแม่กลับบ้าน มาดูทุเรียนไปอยู่นานๆนะทีนี้ เนาะเดี๋ยวใกล้สุกแล้วครับ แล้วมาแล้วมาแล้วครับโอ้โห สั่นเลยมือ มาพร้อมกับมีด อืม ได้ที่ครับนี่ สุกมากกว่านี้ไม่อร่อยครับจะทำให้ปลาเปื่อย เราจะต้องเอาปลานี้ไปแกงวันใหม่นะครับ ไว้ทำกินมื้อใหม่ได้ครับ สุดจัดครับประหลัดบอก